โอเคครับ ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการลงพารากอนนั่นเอง นะครับผมโอเค วิธีการปลดล็อกพารากอนนะครับก็คือเราต้องเคลียร์ด่านหลักให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วเราต้องเล่น Infinity ไปก่อนหนึ่งครั้งถึงจะปลดล็อกพารากอนนั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดพารากอนก็จะคล้ายๆโหมดหอคอยนะครับสำหรับถ้าเป็นของ AD นะ แล้วก็ในส่วนของการเคลียร์พารากอนตามที่กำหนดแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นในเรื่องของ Super Stat Chip ทุกๆ 5 ด่านนะครับ แล้วก็ถ้าถึงด่าน 25 เนี่ย เราก็จะได้เพชร 900 อัน ได้ reroll 18 อัน ได้ฉายา Paragon Conqueror แล้วก็ได้ท่าเต้น Tidy นะครับผม เพิ่มเติมนะครับ ผมลืมบอกเมื่อกี้ไปก็คือถ้าลงพารากอนเนี่ย มันจะมีให้เลือกระหว่าง normal กับ nightmare นะครับ อย่าลืมเลือกเป็น nightmare ด้วยนะครับผม ถึงจะนับเป็น achievement นะครับ ถ้าเป็น normal เนี่ย มันไม่นับนะครับ โดย line up ที่ผมจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็น 5 ตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะมีน้อยคนที่ใส่ได้ 6 ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วตอนแรกที่ผมไต่เนี่ยผมก็ใช้ประมาณ 5 ตัวนะครับ มันก็พอแล้ว ก็ตัวแรกแน่นอนนะครับ ต้องเป็น Speed Wagon อยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไป เป็น Crocodile นะครับ ก็ ข้อดีของ Crocodile นะครับ ก็คือมัน passive นะครับ Sand Body นะครับ ทุกๆการโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับ การเคลื่อนไหวศัตรูช้าลง 50%นานถึง 3 วินะครับผม 50%นี่เยอะมากเลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็คือ ชาไฮอินครับ ซึ่งจริงๆ ชาไฮอินไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากนะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เอาไว้ เรียกได้ว่าเอาไว้ใช้ทำ damage เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แต่ตัวหลักๆที่ผมจะให้ว่ามีบทบาทสำคัญในการไต่ของผมก็น่าจะเป็นในเรื่องของนารุโตะนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้ก็สำคัญที่สุดเลยครับ อันนี้สำคัญรอง อันนี้สำคัญสุดนะครับ ก็คือโอบิโตะนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อีโวเรียบร้อยมันก็เก่งมากๆเลยครับ เพราะว่าพออีโวมาแล้วเราก็จะได้ในเรื่องของ Curse of Hatred มานะครับ อัปเกรดถึงเลเวล 9 แล้วเนี่ย การโจมตีจะสร้างความเสียหายเผานะครับจำนวน 30%ของ damage ทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโกง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ผมเอาไว้นารุโตะเนี่ยผมเอาไว้รับพวก unit ที่มันเป็นตัวปกตินะครับ แล้วก็โอบิโตะเนี่ยผมเอาไว้ละลายบอสนั่นเองนะครับ ก็คือฟรีเซอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราไป ลุยในด่านกันเลยนะ ว่า ในด่านประมาณไหนต้องทำอะไรบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองลง 26 เลย ลองดูว่าไหวไหมนะครับ โดยประเด็นหลักๆในการเล่นนะครับสำหรับพารากอนนะครับ ผมแนะนำว่ามันจะมีหลากหลาย perk มันจะมีหลาย perk ให้เลือกนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น regen กับ Trice เป็นหลักนะครับ regen เนี่ยมันจะเป็นการ regen เลือดศัตรูนะครับ ถ้าเลือก 1 ครั้งเนี่ยจะเป็น 0.2%นะครับ ซึ่ง perk นี้คือ perk ที่เราควรจะ ควรจะสนใจที่สุดนะครับ ก็คือ Thrice นะครับ มีความสามารถที่จะเราเนี่ยฆ่าศัตรูเสร็จแล้วเนี่ยศัตรูก็จะแยกตัวออกมาโดยเลือดเนี่ยจะเริ่มต้นที่ครึ่งหนึ่งของตัวที่แยกนะครับ สมมุติว่าร่างต้นเลือด 1,000 นะครับ แยกตัวออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละ 500 นั่นเองนะครับผม การที่เราเลือก perk นี้แล้วเรามีอย่างนารูโตะเนี่ยมันทำให้เคลียร์ง่ายขึ้น อย่างสมมุติว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า perk มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว perk มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคแล้วผมก็รีเลยครับ อันนี้ผมก็ รีออกมาเลย เพราะว่า อย่างบางทีอ่ะในเรื่องของ modifier อ่ะมันสุ่มตลอดนะครับ มันไม่ได้แบบว่าล็อกว่าด่านแรกด่าน 2 ด่าน 3 ด่าน 4 มันจะสุ่ม 3 อันนี้ เป็นหลักอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าดวงดีนะครับ ได้เป็น Thrice หลาย ๆ รอบเนี่ยผมแนะนำให้ดันต่อยาวๆไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ perk ที่ควรเลี่ยงนะครับ ก็จะมี Strong Enemy จริง ๆ อันนี้ก็ควรเลี่ยงครับ Fast Enemy ก็ควรเลี่ยง Exploding ก็คือควรเลี่ยงเหมือนกันนะครับ โอเค อย่างอันนี้ผมเลือกเป็น Fast Enemy ไปเลยให้มันวิ่งไวๆไปเลยนะครับ ขออนุญาตอธิบายอีกบางอันนะครับ ก็อย่างพวก exploding นี่ก็ถ้าเป็นไปได้เจออย่างที่ผมเจอตอนแรกเมื่อกี้ก็ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเอาจริงๆผมมีให้แนะนำ3อันนะครับ เป็น Regen Enemy นะครับ Thrice แล้วก็ Shielded นะครับ อย่าง Shielded อ่ะมันยังพอรับได้เพราะว่าอย่าง Crocodile มันตีหลายฮิตนะครับ เออ โอ้โห <laughs> เฮีย ไปเลยจะดูลบกด โอ้ no bro โอ้โหเชี่ยโอเค แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับสำหรับถ้าคนอยากจะไต่พารากอนนะครับผมมันอาจจะเปลืองเวลานิดนึง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไต่ถึง 25 ก็ให้นึกไว้ว่าเราได้ของดีนะครับเราได้reroll 10 กว่าอัน ซึ่งจริงๆผมผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ผมเอาไปใส่Speed Wagon เรียบร้อยแล้ว แม่งก็ไม่drop ไอ้นี่ให้ผมนะครับ เออ อันนี้ผมเนี่ยเลือกเป็น shield ได้นะครับ อันนี้เลือกเป็น shield ได้ แล้วลองดูก่อนก็ได้ครับ อันนี้เราก็เป็น Thrice เป็น Thrice อันนี้เราก็เป็น Regen นะครับ อันนี้เป็น Regen นี่เป็น Thrice Thrice อันนี้เหมือนค่อนข้างโอเคอยู่นะ ค่อนข้างโอเคนะครับ โอ้ยน่าจะได้เล่นอยู่นะ แต่ผมแอบกลัวอยู่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอ่ะอันนี้เริ่มลำบากแล้ว อันนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจว่า <laughs> จะผ่านไหมเพราะว่าเราโอ้โห อันนี้ไม่น่าจะผ่าน เราก็ต้องกดโล่เยอะไปหน่อย มันยากไปนิดนึง ข้อเสียคือร่างต้นน่ะ ร่างต้นที่มันมีเกราะมากเกินไปอ่ะ เวลานารุโตะมันรับอ่ะ มันจะรับไม่ค่อยทันนะครับ เออ มันจะหันไม่ทัน ฉะนั้นผมก็รีเลย ไม่เป็นไร ถ้าเราดันเราก็รอจนกว่าเราจะได้ perk ที่มันเหมาะกับเราอะนะครับ แล้วก็มี Revitalize นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น perk ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าศัตรูตัวไหนตายเนี่ยจะทำการ heal เพื่อนข้างๆนะครับทำให้สมมุติว่าเราไปเล่นกับไตส์เนี่ยจะไม่ดีแน่นอนนะครับ มันจะทำให้ตัวรอบข้างมัน heal นะครับ ซึ่งรวมไปถึงบอสด้วย ฉะนั้นมันน่าจะยุ่งยากตอนบอสเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าบอสมันเลือดมันเยอะนะครับ มันอยู่ยาว ตอนเราตีบอสตีอะไรไปด้วยแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ลูกกระจอกมันจะตายใกล้ๆมันไง มันทำให้ตัวมันได้ฮิวไปด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ควรอุ้ยอันนี้ so far so good นะ อันนี้มียังไม่ได้กด shield เดเลยครับ อันนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ผมแอบเสียวเรื่อง heal นะครับ heal ส่วนตัวนี่แอบเยอะเหมือนกัน โอเค หนักหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ ลองดูลองดูลองดู โอเค แต่รอบนี้มาเราไม่ได้ติด shield บวก3มานะครับ ตอนรอบล่าสุดที่ผมเคลียร์เนี่ยมันเป็น shield บวก3แล้วก็จะเป็นเรื่องของ regen แล้วก็อันนี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ โดยวิธีการเล่นของผมนะครับ ก็พอกดสตาร์ทแล้วเนี่ยผมจะวาง slow ตรงนี้ 2 ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดอันนี้แป๊บนึง โอเค แล้วก็วาง Speed Wagon นะครับ ฟาร์มตังไปก่อน ให้อันนี้มัน slow นะครับ ถ้ามันถึงตรงนี้เนี่ย พอมัน slow เนี่ย พอเข้าตรงนี้เนี่ย มันจะผ่าน wave หนึ่งพอดีนะครับ ซึ่งผมก็จะรอลง นารูโตะไปแล้ว นารูโตะสัก เป็นไปได้ก็สัก 2 ตัวก็ได้ครับ แล้วเราก็ฟาร์มตังยาวๆเลย ตรงนี้สบายๆครับ มันเดินช้าอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีคอโคไดนะครับ ตัวนี้นี่ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเวลาลงพารากอนนะครับ มันทำให้ตัวที่ถ้านับตรงๆแล้ว damage 1,700ในการเริ่มต้นเนี่ยมันถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ วางไว้ 2 ตัวอย่างนี้ มันก็ลดเกราะให้ด้วยนะ บทบาทสำคัญมันอะจริงๆ damage มันน้อยครับ แต่มันตีหลาย tick ไง ซึ่งตีหลาย tick ถ้าสมมุติว่า เราเลือกในเรื่องของเกราะบวก3มาจริงๆ มันก็ถือว่าพอจะหยวนๆได้ เพราะว่า2ตัวมันก็ตีไปหลายรอบแล้วอะตีไป4รอบบวกๆแล้ว ฉะนั้นพอไหวครับ พอไหว ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเกราะมาสักทีนึง อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ โอเค อันนี้เราก็อัพ Speed Wagon เต็ม2อันแล้วนะ อันนี้ชิวๆ อันนี้ผมไม่จำเป็นที่ จริงๆ ถ้าปกติ ถ้าผมมีเกราะบวก3ผมก็จะวางอันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีเกราะบวก3ฉะนั้นผมก็จะมาวางตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมปกติผมเลือกเป็นในเรื่องของโคเซตนะครับ แต่จริงๆผมไม่รู้จริงๆมันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะแยกโซนกันดีมากกว่ามั้งครับ แล้วก็ผมจะพยายามวางห่างๆนะ มันจะได้ปลายๆมันจะได้โดนเต็มๆเลย อันนี้ก็จะ lag ๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ละกันนะ โอเค แล้วตอนนี้ก็เริ่มไหลแล้วครับ เราก็เอาชาแฮอินมานะครับ ที่วางตรงนี้เพราะว่า เราจะเอาชาแฮอินมาเคลียร์ตรง ทางยาวนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยตีลาส เพราะว่า เดี๋ยวเราให้นารูโตะเนี่ยเคลียร์ตัวหลุดนะครับ ส่วนชาแฮอินเนี่ยตีเป็นเส้นตรง เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ค่อยมีตัวหลุดนะครับ ส่วนถ้าตัวไหนที่มันแยกออกมาแล้วมันพุ่งออกมาเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ก็ให้นารูโตะเคลียร์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้หลักๆ ก็ประมาณนี้ เวลาผมลงพารากอนนะ สำหรับดาว สำหรับดาว <laughs> ดาวว่าคนที่ไหนนี่ ก็สำหรับดาวนาเมกก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันก็อยากพยายามทำให้มันง่ายกว่านี้หน่อยครับ แต่ว่าจริงๆมัน <laughs> ส่วนตัวไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูได้ครับ บางทีจริงๆ ผมว่าคนดูหลายๆคนเก่งกว่าผม บางทีอันนี้มันพอมัน EVO แล้วทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นจริงๆนะครับ มัน ก็ทำให้แบบว่าเป็นแนวทางว่าโอเคสำหรับมือใหม่บางคนที่อาจจะมีตัวที่เก่งๆอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นพารากอนยังไงดีนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบคอโคไดมันมีประโยชน์ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นตัวม่วง แต่ว่าก็เลยไม่อยากใช้ แต่ว่าจริงๆมันก็โอเคที่จะใช้ เพราะว่าบางทีมันเอามาเป็นตัว sup นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อดีของการลงพารากอนโดยการที่ลงแบบผมนะครับ ก็คือข้อดีของมันหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็คือ คนดูจะสังเกตเห็นคำว่า take down ไหมครับ นี่ take down ไป 2,800 ซึ่ง take down เนี่ยมันมีผลยังไงนะครับ เอาง่ายๆว่าอย่างสมมุติในเรื่องของนารูโตะเนี่ย นะครับ take down ไปพันกว่าตัวเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันนับจากตัวน้อยสุด เอ้ย มันนับรวมกันหรือมันนับจากตัวมากสุดนะครับ ซึ่งถ้านับจากตัวมากสุดเนี่ย เท่ากับว่าผมจะได้เก็บ take down จำนวนเกือบเกือบ 2,000 ในตาเดียวนะครับ ในเวลา 5 นาที ซึ่งอย่างที่ผมเคยทำคลิป YouTube Short ไปนะครับว่าข้อดีของการทำในเรื่องของเก็บ take down ครบ 5,000 ตัวเนี่ย มันก็จะทำให้เราอ่ะได้อัพ sub stat นะครับ ก็คือเนี่ยครับ SAC อะไรพวกเนี้ยอัพ stat รองได้นะครับ โดยเราเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของเกรด A เป็นขั้นต่ำนะครับ นี่ครับ ถ้าแชทสังเกตนะครับ คอโคไดผมจริงๆ ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ แต่ว่ามันเต็มร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนั้น stat chip ที่มันสุ่มทั้งหมดผมเหลือผมก็เลยสุ่มไปนะครับ ก็ลด cooldown เพิ่มระยะ แล้วก็หลักๆก็ประมาณนี้ damage จริงๆ ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ โอเค นี่ก็ฟรีเซอร์ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เดิน slow เรียบร้อย อันนี้ นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเค และนี่ก็คือคลิปของวิธีการสอนเคลียร์พารากอนดาวนาเมกนะครับ ก็คือ chapter แรกนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีครับ